มายังมายัง มาเลยมาเลยระวังแหกโก้งแหกโก้ง โอ้โหมันสุดยอดมากถล่มทลาย เอาละป้อ แน่อยู่ไหนครับ
มีความหมายทุกถ้วยครับ
อันนี้บอกว่าชิงที่สาม
อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห อ่ะ โอ้โห สุดยอดทรหดครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับตอนนี้ผมมาแอลตีงาน สุดยอดแห่งเจ้าความเร็วครับนั่นล้อเลื่อนม้งครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ให้ดูพอ สภาพสนามก่อน <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแสงไซนะครับตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยา ครับมาเดียวกันกำเดียวมาพอรถมันจะรอลงลิงมานะครับนะอ่าสำหรับการแข่งขัน ล้อเลื่อนม้งครับอ่าตอนนี้จะ ภาคบ่ายนี่จะชิงชนะเลิศแล้วครับ อ่ามีรถไหลลงลิงมาหลายกันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวพอ ชิดติดขอบสนามครับเส้นชัยอยู่นี่ครับ จุดเริ่มต้นอยู่บนปลายดอยครับอ่าเดี๋ยวรอพอเด้อรับรองมันทรหดอดทนห้อนนั่นแหละครับ <laughs> พอพอบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ อ่ะปล่อยมาแล้วครับ คู่ต่อไป อันนี้ใกล้จะชิงชนะเลิศแล้วครับ ไหนครับไหนครับ โอ้หันกับคนบนดอยหยาบๆครับ มายังมายัง มายังมายัง มาเลยมาเลยระวังแหกโก้งแหกโก้ง โอ้โหมันสุดยอดมากถล่มทลาย เอาละป้อ แน่ มาแบบชิวๆใสๆเข้าเส้นชัยไปเลย เป็นได้ไง เรียบร้อย โอ้ส่วนในปีนี่ครับแหกโก้งครับอ่ะ น้ำมันมดก็ฮะ ฮ่า อ่าปีหน้าเอาไหมเนอะ
จางกับทศพล ปิ่นทอง พะเยา
โอ้โหดูบรรยากาศ คนดูครับคนดู ก็แข่งกันไปเรื่อยๆครับ แข่งกันสองรอบเนาะอ่าเดี๋ยวก็คัดไปคัดไปอ่ะเหลือที่สามสองหนึ่งครับนะ ตึ้มไข่ลูกไปทางไหนครับ <laughs> สภาพมันทรหดอดทนจริงๆเลย ได้ ได้ เอาได้เดี๋ยวรอสักคำครับนะเปิดจะเตี้ยวมาเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบนะอ่ะหมูเฮาอยู่ทางบ้านช่วยกันเชียร์ดังๆเด้อ <laughs>
หวัดน่านสมชายเราเสจากเชียงใหม่
เอายังเอายังเอายัง
เริ่มผู้ชมครับเชียงใหม่หรือน่านท่านผู้ชมครับตามดูกันต่อไปคู่นี้ปาดหัวตัวเข้ากันมาโค้งแรกหัว
มายังมายัง อันนี้เป็นว่ากลุ่ม C ครับกลุ่ม C เดี๋ยวมีกลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม A
ไม่ใครตามครับสูสีสูสี
มาแล้วเด้อ
ล้อชนล้อไว้
ไหนครับไหนครับระวังแหกโกงครับระวังแหกโกง โอ้ยคนดูรุ่นครับคนดูรุ่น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  โอ้โห อย่างนี้ต้องตามไปดู
คุณจันแสนจงจากขุนสถานจังหวัดน่านสมชายเราเสจากเชียงใหม่
อันแน่
ล้อชนล้อเนี่ย
โอ้เป็นว่าเป็นอีโล
มันเล้าใจดี
นี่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 
ตอนนี้ตอนนี้เสียงเด็กร้องแล้วเด็กก็อยากจะกลับบ้านแต่
อะดอกทีวีเขาก็มาถ่าย
ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไม่อยาก
นี่ พอหมวกเหี่ยนี่ครับ
กำลังจะมา
<laughs> โอ้โหสวัสดีครับสุดยอดมากก็เบอร์สิบสองครับนี่ก็เบอร์แปดนี่
พ่อกับแม่ขอดูก่อน
อันนี้ตัวแต้เป็นครับ
โดยเฉพาะถ้าหากว่าแม่ตามไม่ทันแล้วก็ปิดซอย
เกิดเกิดเป็นกะ อ่ะพอรถนี้ก่อน นี่แล้วครับรถของจริงครับไม่ใช้น้ำมัน โอ้โห เยี่ยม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  ครับแข่งเสร็จ ยกใส่รถครับ ขึ้นไปบนปลายดอยต่อครับ เอาลอลิงลิงเอาลอลงลิงต่อ <laughs> เพราะว่าครับลงได้ครับขึ้นมาได้ครับ ไปไปแล้วเดี๋ยวเป็นว่าเกิกอีก
สุรพลชยากรไพศาลจามแซ่ลีเชียงใหม่กับขุนสถานจังหวัดน่าน
เอาแล้วครับ
จังหวัดน่านปะทะเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับล้อเลื่อนเราเลยครับความสุขอูนครับล้อเลื่อนเราเลยครับปะทะเชียงใหม่ครับน่านปะทะเชียงใหม่เลยครับผ่านเข้าโค้งแรกดูแล้วปาดหัวตัวเท่าครับเบอร์เบอร์กันอยู่เอาแล้วไว้ถึง
เอาฟังฟังโคซกฟังโคซกแล้ว มายังมายัง มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้แหละมันครับตรงนี้ละมัน
คู่นี้จะแข่งกันได้ไม่ได้ยังไม่ตียังไม่ได้ตีกันกันไหมเข้าโค้งสุดท้ายเข้าโค้งสุดท้ายเข้าโค้งสุดท้ายแพ้ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ฝุ่นตลบครับ
อันนี้จะเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ
<laughs> แกล้งที่ฝุ่น ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้ผู้ชนะเลิศแล้วโอ้โอ้โอ้มันไล่ตกดอยกะ
ขนมเจ้า ขนมกาเจ้า
โอ้
และสำหรับรางวัลต่อมาค่ะจะเป็นการมอบรางวัลชนะเลิศในคลาส บี นะคะ เรามีการมอบขวัญกำลังใจ น่ารักมากๆนะคะเป็นภาพบรรยากาศ
<laughs>
ถ้าเลยจะให้ที่ แถว เอาละค่ะ มาถึง class G กันบ้างนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศใน class G ค่ะดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณ เศรษฐนิพัฒน์ศรีตาวันกำนันตำบลขุนควรค่ะขึ้นมอบรางวัลและขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะของเราพี่ปูนตันแสนโท เย้ คุ้มกับที่ซ้อมนะคะอย่างหนักหน่วงจริงๆค่ะ มีอัดฉีดไหมคะสำหรับท่านนี้ มีอัดฉีดบ้างไหมคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะและสำหรับ รางวัลต่อไปค่ะจะเป็นการมอบรางวัลชนะเลิศในคลาส A นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสิงหาแก่นเมืองปลัดอำเภอปงจังหวัดพะเยาค่ะและในโอกาสนี้ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ชนะของเราพี่สุรพลชัยยะธรไพศาล เย้ เป็นผู้ชนะที่ทำคะแนนดีและเวลาดีที่สุดนะคะ
โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับก็มอบรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศไปแล้วเนาะ โอ้ยวันนี้เสียดายครับ มาจ้าไปน้อยครับนะ <laughs> มาถึง บายบายไปแล้วครับนะปีหน้าแก้ตัวใหม่ครับปีหน้ามาวันค่ำวันค่ำเนาะ <laughs> ก็พบกันใหม่ในงานต่อไปนะครับนะทางเพจพะเยานะอยู่โดยไอ้หนุ่มลายดอยครับ
ทุกคนบอกว่าสวยและก็เป็นสนามที่ต้องใช้คำว่าสวย ปีนี้ว่าความ
เขาเจอแต่เราสายตานะ